จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์ ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เขามาพักในบ้านพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน เมื่อได้รู้น้ำพระทัยจะจดจำในพระคำ จะเดินในทางพระองค์ หากหนึ่งคนเป็นดังแสงเราจะร่วมส่องสว่างให้งดงามประกาศความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดจิตสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน
สวัสดีค่ะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ ในวันที่ 7 ตุลานี้ก็จะเป็นการครบรอบ 1 ปีของการก่อตั้งคริสตจักร แห่งพระพรของพวกเรานะคะก็ ในความรู้สึกว่าที่มีความประทับใจกับคริสตจักรแห่งนี้ เนื่องจากว่าเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการก่อตั้งคริสตจักรเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันจากศูนย์ซึ่งเราไม่มีอะไรเลยพวกเราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยและ ด้วยความรัก ความผูกพันซึ่งกันและกันแล้วเราก็มีทุกเพศทุกวัยอยู่ในคริสตจักรนี้เพราะเราเป็นคริสตจักรเล็กๆและได้ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะเห็นความทุกข์ยากของกันและกันตลอดมาและเราก็จะไม่เคยทิ้งกันเลย เรามีความยินดีมากแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะคะเราก็อยากจะเห็นคริสตจักรแห่งพระพรเนี่ยเติบโตแล้วเป็นที่เป็นศูนย์รวม เป็นที่นำคนมารู้จักกับพระเจ้าขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องครับ วันนี้ ก็ถึงวันที่เราครบรอบ1 ปีแล้วนะครับ ที่เรามารวมตัวกันได้ทุกวันนี้เพราะเรามีความผูกพันซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนกับที่เราได้เข้าแผ่นดินคานาอัน เราสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เพราะเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับพี่น้อง ผมอยากให้วันครบรอบวันคล้ายวันเกิด ของคริสตจักรของเราในปีนี้ เป็นปีที่เราจะได้รับการอวยพร จากพระเจ้า ในแรกขวบปีที่เราสร้าง บ้านหลังนี้ขึ้นมาบ้านแห่งพระพร เราถูกสร้างมาจากหยาดเหงื่อของพี่น้องทุกคน พระเจ้าทรงทดสอบชีวิตของเรา และทำให้เรานั้น ผ่านบททดสอบด่านแรก ซึ่งเรามีการทุกวันนี้ได้เพราะเรารักซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าขวบปีนี้จะทำให้เรานั้น พัฒนา ความแน่นแฟ้น ทางความผูกพัน พัฒนาศักยภาพและของประทานต่างๆที่จะนำให้เรานั้น ไปสู่ หลักชัยของพระคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับวันครบรอบ1 ปีของคริสตจักรแห่งพระพร ส่วนตัวโฟสเองโฟสรู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับที่ได้ ร่วมรับใช้กับพี่น้องในคริสตจักรครับ
ครับแล้วมีสิ่งไหนไหมครับที่โฟสอยากจะบอกกับคริสตจักร
อยากให้มี สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่อยู่ในคริสตจักรแห่งพระพรนะครับ ที่เราได้มีประสบการณ์ได้เรียนรู้จากคริสตจักรแห่งนี้ใน1 ปีที่ผ่านมา เรารู้ว่าความทุกข์ยากที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในนี้ เรารู้จักความเหน็ดเหนื่อย ความต้อง รู้ทุกเวลาที่เราจะไปด้วยกัน แม้บางครั้งเราอาจจะต้องเจ็บบางครั้งเราต้องทุกข์ที่ผ่านมาเราเห็นได้ไหมครับ เห็นได้ชัดเจนคือหนึ่ง การสร้างคริสตจักรของเราได้เป็นรูปร่างที่ดีขึ้น แม้เป็นบ้านหลังแรกที่เราได้เห็น แต่วันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นที่สุดใช่ไหมครับพี่น้อง ในปีนี้เราเชื่อว่าครบปีของวันเกิดโบสถ์แล้ว ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่อยากเห็นคริสตจักรของแห่งพระพรนี้ มีคนเพิ่มขึ้น และจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าอวยพรมากขึ้นกว่าเดิม เราเชื่อว่าถ้าเราผูกเท้าไปกับพระเจ้า และวันนี้เราเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตจักรแห่งพระพร พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องเราครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมตูนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคริสตจักรแห่งพระพรนะครับ ครบรอบ1 ปีแล้วนะ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกดีนะครับกับคริสตจักรแห่งนี้นะมีทั้งพี่น้องมีทั้งเพื่อนนะถ้าผมไม่มีที่นี่ผมไม่รู้นะว่าชีวิตผมจะเป็นยังไงนะฮะก็ Happy Birthday คริสตจักรแห่งพระพรครับ Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับ ก็ มีความรู้สึกยินดีและดีใจนะครับสำหรับคริสตจักรแห่งพระพรครบรอบ1 ปี ครับความประทับใจก็คือ ประทับใจที่ได้ร่วมรับใช้กับพี่น้องคริสตจักรแห่งพระพรตลอด1 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ เห็นพี่น้องหลายคนนี่เป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละ แล้วก็ทุกคนนั้นตั้งใจทำงานรับใช้พระเจ้าร่วมกันจริง ๆ ครับ ก็ครบรอบ1 ปีนี้ก็ เปรียบเสมือนที่เรากำลังพ้นจากวัยคลานนะครับ เรากำลังตั้งไข่แล้วก็ เดินไปข้างหน้านะครับ ก็อยากเห็นว่าเราจะเดินไปข้างหน้าร่วมกันนะครับ กับคริสตจักรของเรา นับจากนี้ไปเราเดินได้แล้ว เราครบรอบ1 ปีแล้ว และเราจะเดินก้าวไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ ในโอกาสที่ครบรอบคริสตจักรแห่งพระพร1 ปีคริสตจักรแห่งพระพรเป็นกลุ่ม ผู้เชื่อกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คนนะที่เราเข้ามาผูกพันกันในพระกายของพระเจ้า ก็ ตลอด1 ปีที่ผ่านมาก็เห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมาย เห็นความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันในคริสตจักรของเรา เห็นการเติบโตทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตวิญญาณ ในคริสตจักร เชื่อว่าใน ขวบปีข้างหน้านี้ เราจะก้าวไปด้วยกันด้วยความตื่นเต้นกับพระเจ้า ในโอกาสที่ครบรอบ1 ปีในครบรอบวันเกิดในคราวนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรในคริสตจักรของเราที่เรามี ความตั้งใจที่จะ ดำเนินในทางของพระเจ้า แล้วก็จะทำพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จจะเป็นคริสตจักรแห่งพระพรที่จะเป็นพระพรไปถึงคนอีกมากมายในชุมชนที่ละแวกใกล้เคียงนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอวยพรคริสตจักรแห่งพระพรนี้ให้จำเริญขึ้นในทางของพระองค์
ความประทับใจที่มาร่วมรับใช้กับคริสตจักรแห่งพระพรนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็เรียกจริง ๆ ก็ ในครบรอบ1 ปีของโบสถ์คริสตจักรแห่งพระพรเนี่ยก็ขอให้คริสตจักรเนี่ยมี พี่น้องเข้ามาร่วมรับใช้กันเยอะๆ แล้วก็มีผู้เชื่อใหม่เข้ามาตลอดทั้งปี แล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรตลอดทั้งปีนี้ที่พระเจ้าจะให้คนของพระเจ้าเนี่ยได้เติบโตในงานของพระเจ้าจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฟุกนะครับ
กี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนก็อยากจะมาพูดความในใจของเราที่มีต่อคริสตจักรแห่งพระพรนะคะสำหรับตัวหนูเองก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรแห่งพระพรนะคะ ที่ได้ดูแลเรามาตลอด1 ปีทำให้เรามีความมั่นคงกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ
ครับสำหรับตัวฟุกนะครับ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคริสตจักรแห่งพระพรนะครับ ที่ประทานครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพ่อแม่นะครับศิษยาภิบาลนะครับ ที่คอยดูแลเอาใจใส่ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับ ก็คอยดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดในเวลา1 ปีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
สำหรับมิงนะคะก็อยากจะอวยพรคริสตจักรแห่งพระพรนะคะ ให้เติบโตขึ้นค่ะ แล้วก็ขอให้สมาชิกในคริสตจักรมีใจที่มั่นคงมากขึ้นค่ะ
Happy Birthday คริสตจักรแห่งพระพร
Happy Birthday คริสตจักรแห่งพระพร ขอบคุณพระเจ้าที่เราก้าวมาถึง1 ขวบปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรแห่งนี้ที่เรามาร่วมผูกพันตัวกัน เรามาจากที่ไม่มีอะไร เราเริ่มจากศูนย์ แต่เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรเราตั้งแต่เราเริ่มเปิดคริสตจักรวันแรก เราเห็นถึงการทรงสถิตของพระเจ้า เราเห็นถึงการอวยพรในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่อง การนมัสการ ไม่ว่าจะเรื่อง อุปกรณ์ต่างๆในคริสตจักรเราเห็นถึงพระเจ้าได้จัดสรรจัดเตรียมในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์เสมอ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามาร่วมผูกพันกันในครบรอบ1ปีเราเห็นถึง แม้ว่าเราจะมีสถานการณ์ใดๆก็ตามในคริสตจักรของเราแต่เราเชื่อว่าใน1ปีที่เราจะก้าวต่อไปนี้เราจะเห็นการรับรองที่มาจากพระเจ้าเราจะเห็นการทรงสถิตเราจะเห็นการโปรดปรานและสิ่งสำคัญที่สุดเราจะเห็นพระเจ้าทรงโปรดยกชูชีวิตของสมาชิกคริสตจักรแห่งพระพรทุกคนแล้วเราจะเห็นถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าทำไว้ตั้งแต่อับราฮัมอิสอัคยาโคบจะสำเร็จในคริสตจักรของเราเราเชื่อว่าเราจะจับมือกันผูกพันและก้าวไปด้วยกันในขวบปีครบรอบ1ปีนี้แล้วก็ในปีต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแห่งพระพรทุกท่าน ก็ขอแสดงความยินดีเนื่องในงานครบรอบครบ1ปี สำหรับคริสตจักรนะครับซึ่งได้ วนเวียนมาครบ1ปีนี้ผมก็รู้สึกดีใจที่เห็นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์มีชัยชนะ ทั่วทุกแห่งในประเทศไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตจักรแห่งพระพรซึ่งเริ่มต้นได้ไม่นานเพียงแค่1ปีผมก็รู้สึกประทับใจตัวของอาจารย์ขิมเองที่ รู้จักกันมานานเมื่อก่อนก็เป็นเลขาผมแล้วก็ช่วยงานผมหลายอย่างที่ดีและวันนี้พระเจ้าก็ใช้ท่านในบทบาทที่ต้องดูแลคริสตจักร ซึ่งก็เป็นงานที่ไม่ง่ายเลยแต่ผมรู้ว่าถ้าพระเจ้าทรงนำผู้ใดและผู้นั้นตอบสนองพระเจ้าสิ่งที่ง่ายสิ่งที่ยากก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับแล้วก็ช่วงในเวลาพิเศษนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ มีความรู้สึกที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและมีความคิดอย่างเดียวกันแล้วก็ช่วยเหลือกันเพราะว่าคริสตจักรนั้นต้องการท่านทั้งหลายที่จะมีส่วนร่วมกันร่วมกับศิษยาภิบาล ในการทำงานของพระเจ้าอย่างมากนะครับ ในประสบการณ์ผมหลายปีในการรับใช้พระเจ้าผมอยากหนุนใจว่าสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือว่าความรักที่เรามีต่อกันและกัน ให้รักษาสิ่งที่ไม่ให้มั่นนะครับให้มีความมั่นคงแล้วก็ให้รับใช้พระเจ้าด้วยความรู้สึกที่เป็นภาระใจหนุนใจกันและกันให้มีความแข็งแรงอย่าเมื่อยล้าในการทำสิ่งที่ดีและพระเจ้าให้เราเก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้มีกำลังมีสติปัญญาแล้วก็เห็นการอวยพรของพระเจ้าอย่างมากทั้งเรื่องของชีวิตส่วนตัวด้วยในครอบครัวด้วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจต่างๆจะได้การคลี่คลายจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดได้อวยพรทุกท่านนะครับให้เห็นคริสตจักรท่านจำเริญขึ้นอย่างมากจำเริญขึ้นอย่างมากนะครับในทุกๆทางขอพระเจ้าอวยพรครับ